Power Bomb เมื่อกี้ แม่งกระโดดเออ Superman Punch อืม อืมอืม มาจับสู เพะ นะนอนเลยนะนอนเลย เฮ้ยเออ Superman Punch โอเคมา สวัสดีครับชาวเกมเมอร์ทุกคนพบกับรายการ แคส เกมจัง TV โอเคก็วันนี้ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างกับเกม มวยปล้ำในตำนานนะผมกับเกม SmackDown SHOCK VALUE นะผมซึ่งเป็น mod ของ ไอ้ SmackDown ทู No Euro นะผมในของ เพย์ วันนะ โอเคไปไปกันต่อนะผมก็ ไม่ดูนานนะเกมมวยปล้ำมวยปล้ำนี้ไม่ได้เล่นไม่ได้ดูด้วยไม่ติดตามด้วยนะ ก็ นักมวยปล้ำก็ ใหม่ๆเพียบเลยนะก็บางคนก็ไม่รู้จักบางคนก็รู้จักนะผมรู้จักบางคนนะผม โอเคก็มาเริ่มแรกนะ ก็เอา เอามันโรมันเลนนะผมมาไป คู่ต่อสู้ก็เอานี่แหละนะ เซนโลเซนโรลินนะผม มา อดีตเพื่อน โอเคก็ โอเคไม่ต้องปรับมั้ง เอาไปเลย โอเคเงียบๆหน่อยนะ <laughs> มันเงียบอยู่โอเคมาแล้วนะ โอเคมานะลงมาเลยนะผม หน้าหน้าเงียบมาเลยละโอ้โห เออมีสะบัดหน่อยนะ อันนี้ก็ได้มาจากไอ้เดอะล็อกนี่แหละ โอเคต่อไปนะ เซนโรลินกำลังมาแล้วนะ มากับแฟนนะเบกกี้นะผม อ่ะไม่รู้ชื่ออ่านถูกหรือเปล่านะ โอเค โอเคมา เฮ้ย โอ้โห โอเคก็ เหมือนเดิมนะการควบคุมก็น่าเหมือนเดิมกด X น่าจะต่อย กดสามเหลี่ยมวิ่งนะผม กด O จับนะ กดสี่เหลี่ยมเพื่อกันนะ อาร์ หนึ่ง ทำให้ตายนะผมอันนี้ก็ตามเพวันเลย อุ้ยอืม เฮ้ยแม่มา บูด็อก ไม่มี จุกเสียดด้วยมายกซูเพล็กหรือเปล่า ต่อย อุ๊ยบูด็อกเจอบูด็อกคืน เฮ้ย อุ๊ยเอาอีกแล้วอือหือ มา อืม clothesline clothesline Superman Punch วะเนี่ย เอ้ย อุ้ย อืมอืมต่อยเฮ้ย โอ้โห โดนต่อเข่า เอาอีกแล้วอือหือ โอ้โหโดนต่อเนื่อง อืมอืมต่อ clothesline มาจับยกพุงสะ โตนแม่งพุง <laughs> แม่งหลุดเวทีไปนู่น มานับละกรรมการนับ อืม กระโดด clothesline หรือ Superman Punch นี่แหละมาจับอีก อืมพุง อือหือ power bomb เมื่อกี้ แม่งกระโดดเออ Superman punch อืม อืมอืม มาจับสู เพก นะนอนเลยนะนอนเลย เฮ้ยเออ Superman Punch โอเคมาจับ spear กดเลยโอ้โหกดอย่างเท่ชู ปีเรียบร้อยครับผม โอเคชนะนะ โอเคเอาสัก สามคู่นะ ค่อยจบ โอเคไปกันต่อคู่เดียวนะ คู่เดียวโอเค โอเคเอาที่เบสดีกว่าเนี่ย ผมแกตัดสั้นแล้วก็ คู่ต่อสู้ง่ายๆนะเอาเอาลูกเลยเอาลูกเชนแม็กแมนเลย คนรู้จักไม่กี่คน โอเคเปลี่ยนศึกบ้างนะผม โอเคเอาศึกศึกรอดีกว่า โอเคไป โอเคเงียบเงียบหน่อยนะเพราะมันมาแล้ว นี่มาที่เพชรแล้ว มาเดี่ยวนะ เจสปินสเตฟานี่ไปไหน โอ้โหหน้าหน้าแกไปเลยเนี่ย ท่าเหมือนเดิมนะ เออ แต่ตัดผมเลย อ่า โอเคต่อไปนะเชนแม็กแมนนะไม่มีเพลงด้วย อืมยิ้มมาเลยอ่ะโอ้โหยิ้มยิ้มมาเลยเชนแม็กแมน โอเคเป้งเริ่มเริ่มเข่าลอยทันที โดนยก อืม เฮ้ย อุ้ยเอาอีกแล้วซูเพกข้างหลัง อืมตบ อุ้ยบูด็อกโดนบูด็อก อุ้ย คนดูข้างหลังก็เริ่มเหมือนเฮดดีขึ้น โอเคมาไปขึ้นเชือก กระโดด ยำยำยำ มา จับกระแทกกระแทกไหลกระแทก อุ้ยโดนถีบ อุ้ย อุ้ยโดน back suplex อืมกำลังจะ clothesline โดน ดี ดี ที เฮ้ยอืมอืมมา ต่อย อุ้ยจนบิบ อืมหักคอ อืมคอเข่าลอยทันที เฮ้ย อุ้ยโดน ดี ดี ที มา spear ที ตบ อุ๊ยโดนหักอีกแล้ว อืม อุ๊ยโดนดีดีทีกลับ มา เฮ้ย มานี่เข่าลอยหลบอืมอืมอืมหลับเลย จับใส่อืมตอก เข่ามา เฮ้ยโคสไลน์ต่อย ตบ อืมตบทุบเออ มา เฮ้ย อึ๊บอืมลอดช่องวางขาแล้วก็ back suplex ทันที มาต่อยทุบ clothesline มาทัน อืมเข่าลอยลวง อืมเข่าบิน อุ้ย อะไรมาจับอัดแขน มา reverse มา อืม spear chair มาอุ้ยโดนกลับ reverse กลับ มา reverse กลับบ้าง อืมต่อเข่า อืมอุ้ย จะเตะซะหน่อย อะเตะมาเตะกลับ back suplex มาไม่ตายจะแล้วนะ อืม จับใส่เพชรดิก จีเรียบร้อยน็อกเอาเลย <laughs> น็อกเอา <laughs> น็อกเอาเลยนะผม โอเคชนะแล้วเนาะ ง่ายๆเย้ อืมนำท่า X หน่อย อืมชนะก็เหมือนเดิมนะ อือโอเคเดี๋ยวคู่สุดท้ายนี้เอามวยปล้ำหญิงมั่งนะครับผม โอเคเดี๋ยวนี่แหละ โอเคมวยปล้ำหญิงที่รู้จักนะก็เอาเอาเจอสึกะด้วยกันนะ แล้วก็คู่ต่อสู้ มีคนไหนมั่งเนี่ยที่ไม่รู้จัก โอเคเอาชาร์ลอตแฟร์ดีกว่าลูกสาวของลิแฟร์ โอเคศึกอื่นมั่ง มันมีศึกไหนไหมเนี่ย มี SmackDown ทูด้วยเหรอ โอเค SmackDown ที่สองนั่นแหละ อ๋อ SmackDown Live นี่ SmackDown อันนี้ Raw โอเค เอา SmackDown นี่แหละ โอเค ไปต่อ โอเค มานะ อสุกะนะครับผม มาหน้าเยี่ยมมาเลยนะ อืม เย่อืม ต่อไปนะ ชาร์ลอตแฟร์นะผม ลูกสาวของริแฟร์ หน้าสวยมาเลย โอเค รอมันโหลดหน่อยนะ โหลดนานนะผม โหลด mod นานมาก โอเค อ๋อ อันนี้ไปข้างนอกเลยวะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Two, three,
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวไปข้างนอกเหรอ
four, five, six, seven,
เอาแล้วไปข้างนอกแล้วมันนับเนี่ยเนี่ย
eight.
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ใหม่ใหม่ อันนี้ไปข้างนอกดีกว่า ไปตรงบนเวที เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเค เอา พี พี ที พี พี อี วี แหละ ฮอลลีวูดอะไรนั่นแหละ โอเค ศึก เอา เอาเลสเซอร์มาเนียดีกว่า ศึกป้าย ไป ไปกันเลย โอเคเรา skip ไปเมื่อกี้ อ่ะ skip อีกรอบนะผม เมื่อกี้เสือกไปอยู่ข้างนอกแม่งนับอีก โอเคมา อืม อืม อุ้ยโดนหักแขน อืม มอดคนดูนี่เป็นคนคนดูเก่าอ่ะเพราะว่าอันนี้มัน เห็นไอ้ป้ายเดอะล็อกยังอยู่นะ อืมจะกระโดดถีบ อุ้ยโดนอุ้ย เจ็บโหแล้วก็ไป อืมเตะ อุ้ย เอาอีกแล้วอืม มาอืมเอาก้นชน อืมตีเข่าเหรอเมื่อกี้ อืม เอาศอกกลับต่อย อืมหมู เอ้ย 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 เอ้ยอืมรอดมุดอืม เฮ้ยอืมกระโดดเตะเตะนะผมเอาอีกทีหนึ่งเยี่ยม ไปกันต่อ มาล็อกเลย อือติดเชือกเชือก เฮ้ย เอาหูกระโดดวืดไปโดนจับสู อืมตีเข่าเลยที โจรจับสูเพกอีกแล้วนะผม เมื่อกี้ไม่ติด อะไร อุ๊ยอืม เฮ้ย อุ๊ยหมุนตัว เฮ้ย เฮ้ย มาจับแบ็กซูเพล็ก มา ไป อืมตีเข่าทันที อุ๊ยอือหือ เฮ้ยอืม เอาจัดการกูเหรอเอ เจสึเกะ เออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอืม เฮ้ยอืมมาทำไม อุ๊ยโดนจับ เอาอีกแล้ว อือหือ ถ้ามันจับก็จับเราไม่พักเลยนะ ถ้ามันจับเราอะ อืม อาร์มแดด อืมโดดถีบ อืมอ่ะก้นชน อุ๊ย อุ๊ยโดนหักแขน อุ๊ยกระโดด เตะทันที มาไม่ตายอืมอสุกะล็อก กดเลยทันทีวัน เดือน ปีเรียบร้อยครับผม โอเคนะผมก็ เดี๋ยวขอลาไปก่อนดีกว่าพบกันใหม่นะคลิปหน้าผมสวัสดีครับผมโอเคไปละ บายบายนะฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับผมโอเคไปละ บายบาย